กูว่าครั้งแรกเจ็บสุด
ครั้งแรกเจ็บเสมอพี่
คนละเจ็บ
<laughs>
แฟนคนแรกแล้วก็ถูกหลอกคนแรกเลยมึงรู้เหรอรักตัวเองไงตอนนั้นอะถ้ามึงเจ็บอยู่อะ
ก็รักตัวเอง
รักยังไงล่ะคะ
<laughs>
แสดงว่าอีนี่ไม่เคยเจ็บไปทำเขาเจ็บหมดเลย
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าพยายามตกผลึกให้ได้ว่าสิ่งที่เสียใจเนี่ยมันแก้ไขอะไรได้บ้างกับชีวิตหรือมันมีผลอะไรกับสภาพจิตใจมากไหมหรือตกผลึกจริงๆแล้วก็คือการที่ทำให้ตัวเองกลับมาดูดีแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นอีกครั้ง
มันจะเรียนรู้วิธีนี้หลังจากที่ผ่านอะไรที่แย่มาแล้ว
ถูกมันจะเริ่มออกไปเจอสังคมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรา confident แล้วเรามั่นใจมากขึ้นเติม
ทำเกย์
ฟิลเลอร์เติม
ขอเวลาแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่ถ้ามึงคิดว่ามึงเป็นเพื่อนไม่ได้อะก็ไม่เป็นก็อาจจะเป็นการเห็นแก่ตัวที่จะส่งผลให้เราดีขึ้น
ระวังดีๆในเรื่องของแบบจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการ self love ของฉันมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ว่าอาจจะทำยากเพราะบางครั้งเนี่ยเราเองก็ไม่รู้ตัวเองเพราะฉะนั้นหาจุดที่เราได้ส่องตัวเองอ่ะจะได้ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเนาะ